25 สิงหาคม 2567 ครับ วันนี้เป็นวัน 57 ปีบริบูรณ์ของผมครับ ขอถือโอกาสนี้นะครับ มอบบทเพลงที่มีความหมายดีๆ แด่คุณแม่สุดที่รักของผมครับ ชื่อเพลงว่าแด่แม่ครับ ผลงานคำร้องทำนองโดยก็อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีครับ
แม่มีพระคุณ อุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใครใน ที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง แม่มีน้ำใจ ใหญ่เกินนาทีเปี่ยมครั้งด้วยความหวังดีล้นเต็ม ห้อง อัน ทุกภัยในจะมาต้องสวงแม่กันพ้อง ทุกภัยมิให้บีทา แผ่น ดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทรยังมีฝั่งกักขังคงคา อันพระคุณแม่ ประดุจดังห่วงเวหา ไม่มีขอบฟ้าเขตสวรรค์กั้นรักจากแม่ แม่คือพระพรหม อุดมพระคุณเสมือนร่มโพค้ำจุน หนุนนำเพื่อแผ่ คุณ ของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้รักแม่ต้องกตัญญู คุณ ของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้อง กตัญญู